ขึ้นหม้อเลยทีเดียวนะ <laughs> สำหรับพระเอกคนนี้
นึกว่าข้าว
นะฮะลูกครึ่งญี่ปุ่นณเดชน์ คูกิมิยะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานละครงานอีเวนต์พรีเซนเตอร์รุมล้อมล่าสุดก็รถยนต์สปอร์ตซิตี้คาร์ New Mazda 2 นะครับหลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยเจริญรอยตามคุณพิติ๊กเจษฎาภรณ์หรือเปล่าเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าเข้าถึงตัวยากแถมยังเรื่องมากอีกต่างหากครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่ผมหรอกครับผม เขาคงคุยกันไม่เข้าใจ ผมเป็นคนกลางอยู่แล้วบางทีผมก็โดนอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไร ผมรู้แค่ว่าวันนั้นไปร้องเพลงนะแค่นั้นแหละ
แต่ว่าจะเป็นการร้องเดี่ยวร้องคู่ร้องกลุ่มนี่คือตัวเองไม่รู้
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับซูเปอร์สตาร์ผมไม่อยากเป็นซูเปอร์สตาร์ผมก็แค่อยากเป็นนักแสดงอย่างที่อยู่ใกล้ก็จะรู้ดีว่าผมไม่ใช่คนเข้าถึงยาก ใครถ่ายรูปผมก็ให้ถ่ายใครขอลายเซ็นผมก็ให้เซ็น คือบางทีคนภายนอกเขามองมาเขาอาจจะไม่ได้คลุกคลีกับผมเขาก็เลยไม่รู้ฮะ
ณเดชน์วันแรกยังไงก็ยังเป็นณเดชน์คนเดิมเหมือนเดิม
ถ้าทุกคนคิดอย่างนั้นก็ดีใจครับครับผม
ซึ่งตัวเองเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็น